อีสุกอีใสเป็นแล้วจะไม่เป็นอีกตลอดชีวิตจริงหรือ โรคอีสุกอีใสเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสวาริเซลลาซึ่งมีลักษณะพิเศษคือ เมื่อเชื้อดังกล่าวเข้าสู่ร่างกายจะฝังตัวอยู่ในร่างกายของผู้นั้นตลอดชีวิต การติดต่อเกิดขึ้นด้วยการไอ จาม การหายใจ และการสัมผัส ตลอดจนการใช้ของร่วมกับผู้ที่เป็นอีสุกอีใส เช่น ใช้ผ้าปูที่นอน ผ้าห่ม หรือที่นอนร่วมกัน และมักจะระบาดในช่วงปลายฤดูหนาว ถึงต้นฤดูร้อน อาการของโรคอีสุกอีใสในระยะเริ่มต้น อาจมีไข้ต่ำๆ เบื่ออาหารเล็กน้อย หลังจากนั้นจะเริ่มมีตุ่มใสๆขึ้นที่เนื้อตัว แขนขา และอาจจะไปที่บริเวณในปาก ใบหู หรือรูทวารก็เป็นได้ แต่จะไม่มีอาการดุเดือดอะไร เว้นแต่มีอาการคันเท่านั้น การรักษาโรคอีสุกอีใสเป็นเพียงการรักษาโรคตามอาการ ซึ่งการรักษามักจะให้ยาแก้คัน หรือยาแก้อักเสบสำหรับตุ่มที่แตก แต่ห้ามรับประทานยาแอสไพริน เพราะอาจจะทำให้เลือดไม่แข็งตัว และในขณะเดียวกันยังมีผลต่อเนื้อเยื่ออย่างอื่นในร่างกาย อาจทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนถึงขั้นเสียชีวิตได้ ในปัจจุบันมีวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใส แต่เนื่องจากวัคซีนมีราคาค่อนข้างสูง ทางสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทย แนะนำว่าให้เด็กไทยอายุต่ำกว่า สิบ ปี เป็นไปโดยธรรมชาติ กลุ่มเด็กอายุ สิบถึงสิบสาม ปี หากไม่ต้องการให้เป็นอีสุกอีใส ก็สามารถฉีดวัคซีนได้หนึ่งเข็ม เด็กอายุหลัง สิบสาม ปี ถ้าจะป้องกันให้ฉีดวัคซีน สอง เข็ม เช่นเดียวกับผู้ใหญ่ ส่วนกรณีความเชื่อที่ว่าผู้ที่เคยเป็นอีสุกอีใสแล้ว จะไม่เป็นโรคนี้ซ้ำอีกนั้น ไม่เป็นความจริงครับ หากเคยติดเชื้อโรคนี้มาแล้ว ก็จะมีภูมิต้านทาน มีภูมิคุ้มกันอยู่ในตัว แต่ขณะเดียวกัน ไวรัสยังอยู่ในตัว และเมื่อใดก็ตามที่ร่างกายมีภูมิต้านทานต่ำ เชื้อดังกล่าวจะสามารถทำให้ร่างกายแสดงอาการของโรคได้อีก ดังนั้นอีสุกอีใสเมื่อเป็นแล้วจะไม่เป็นอีกตลอดชีวิตไม่เป็นความจริงครับ